สวัสดีนะครับ อยู่กับผมรถไถโซนบ้านนอกนะครับ นี่เรามาอัปเดตรถของผมเองนะครับ นี่เราจะเตรียมพ่นสีใหม่แล้วนะครับ ถอดไปก็จะดูกุดๆล้นๆหน่อยนะครับ จะพ่นสีอะไรเรายังไม่บอกนะครับ รอลุ้นกันนะครับ ว่าจะออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ถอดได้ 3 ชิ้นแล้วนะครับ เหลือใบพัดพัดลมนะครับ <coughs> นี่นะครับ ถอดออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาดด้วยนะครับ นี่ครับ หม้อน้ำของเรานะครับ <coughs> เดี๋ยวจะเก็บรั่วซึมด้วยนะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะสั่งกรองแต่งมานะครับ อีกสักพักก่อนครับ รอสีห้องเครื่องเสร็จก่อน เทรลเลอร์เราก็ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ มาจากหว่านปุ๋ยเมื่อวานนะครับ ลองรถดูด้วยนะครับ วิ่งดีครับ แรงมากเลยครับ ชอบ นี่ครับ ใจไม่รักก็ทำไม่ได้นะครับ บางคนเขาก็บอกว่าทำทำไมรถอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่ซื้อรถใหญ่กว่านี้อะไรก็ทำตามทุนนะครับ หรือทำตามใจนะครับ เราชอบอันไหนเราก็ทำอันนั้นนะครับ เราก็บอกไปว่าใจมันรักครับ <coughs> ไม่รู้จริงอย่าพูดนะครับ นี่ครับ ถอดออกมาก็ถังน้ำมัน ฝาครอบใบพัดพัดลมนะครับ แล้วก็มอลเล่นะครับ จะถอดได้ 3 ชิ้นแล้วนะครับ เหลืออีกนะครับ กับบรรยากาศยามเช้าครับ เดี๋ยวบ่ายๆเราก็ลงสีจริงเลยครับ นี่นะครับ <coughs> สายพานมอลเล่ของเราก็มีหย่อนบ้างครับ ตามอายุการใช้งานนะครับรถใช้งานนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะใส่ไฟหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาบอกว่า วันที่อะไรก็ยังไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวจะมีผ้าป่านะครับ เดี๋ยวจะต้องบอกทีมงานโซนบ้านนอกครับ จัดมาสักเต็มระบบเลยครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนท่อใหม่ด้วยครับ เอาท่อยิงตรงเลยนะครับ ท่อนี้ก็ดังดีนะครับ แต่มันดังแบบนิ่มๆนะครับ มันไม่ค่อยหนวกหู ถ้าท่อยิงตรงก็เบิ้ลทีก็ดังสะใจเลยนะครับ นี่ครับ อัปเดตให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่นสีเสร็จเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกนะครับ รีวิวให้ชมท่าน ให้ชมอีกนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ดูสภาพก่อนนะครับ ถอดออกมาก็จะดู <laughs> ล้นๆหน่อยนะครับ เครื่องของเราก็ไม่ได้ซื้อมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ ซื้อต่อเขามานะครับ ใช้ได้เราก็ใช้ไปก่อนนะครับ ว่าจะอัพไซส์ 120 นะครับ แต่ยังไม่มีทุนนะครับ เดี๋ยวจะถอดหม้อน้ำมาพ่นสีใหม่ด้วยนะครับ นี่ครับ ถอดได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ตอนพ่นสีเสร็จนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ รถไถโซนบ้านนอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ